นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติยังจาตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยภาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ
หุงสห
สมภินิมิตาสาวุทันตันติเมฆรังบุติตโครัตเสนามารัง นาทิธรรมนวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรธรรมปิโยทิตาสาปาลาติโคนัมปนาลวกมะกมตาตยาคันขันติสุทานวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาราจิริงกัจวรัง
อติมัน
ทโพตังทาวันติจาธรรมสเนวสุธาลุนันตังเมตังบุเส วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโลเกตกะธรรมติหานาสุทารุณังตัง วันติโยชนะปะทังกุลิมารวันตังอิเทปิสังตตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตวานกาตมุตรังวิภคาปินิยาตินจาจโตทวัจนาชนะกายมาเจสันเตนะโส
มวิธินาทิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาจเจตุงวาทาพิโรจิตมนัง
อติอัน
ทโพตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิโพธังมหิติงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมปยันโตอิโตตเตกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโนคาหติติพุทธเกนะสุทันทหาพังมังวิโสติสุติเมติภกาทิทานังญาณาคเตนะวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาติโพธชยมังคลาอัตถา โยวาจโนทินาติเมสารเตมตันติอิตวาทะเนตวิวิธาหิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิปนายนโลสปัญโย
ยุนิโก
นาโทหิตายสัพพปานินางโกเรตวาบารมีสัพพปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังทยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเทวังกวังวิสโยโหหิสยาสุสยมังภะเลนะปราชิตบัลลังเกสีเสปตติโภคะเลอภิเสเตสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมท ติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจัสุยิทังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปฏิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานรบันตเต ปาทาคิเน
วตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต